ทีนี้7 วันก็ลองไม่ลองย้ายสบายเกินนะถืออุโบสถนะไม่เคยถือก็ถือใช่ไหม ไอ้มันแค่ถืออุโบสถนั่นคือย้ายสบายเกินให้พระธรรมข้าวโจ มีจิตใจแบ่งให้พระธรรมข้าวโจ คนก็ไม่เคยถือศีลอุโบสถคนพยายามถือดีแน่แหละ แล้วมันน่าหัวแค่ว่าไอ้ถือศีลอุโบสถนี่มันเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้ทำให้เคร่งครัดโทตองเหมือนอย่างก่อน ถืออุโบสถนอนแล้วก็มี <laughs> มานอนวัดเท่าวันนี้ไถนาเหนื่อยเหนื่อยอยู่อุโบสถมันนอนสักวันนี้ มันก็ไม่โทษเหมือนกัน วันอุโบสถไม่ใช่วันสนุกสนานเล่นทั่ว ชาวบางกอนะไม่ใช่นินทาไม่ใช่ชาวบางกอถือศีลอุโบสถกินเหล้า กินแค่วัดเลยกินแค่โรงธรรมเลย คนก็ถือศีลอุโบสถน่ะข้าวแขไม่ได้มิ่นอือหมดเลย แล้วอวดว่าถือศีลอุโบสถ ไอ้เรื่องกินเหล้าถือว่า เล็กน้อยกินเล็กน้อยไม่ใช่กินจนเมาแล้วขาดศีลไม่ใช่ แต่ว่ากินขนาดอือหูแดงตาแดง ก็จะมาคุยกับชาติบอกคุยไม่ได้มิ่นนะ แต่บนโรงธรรมวันอุโบสถนะ มีบางวัดเลยอย่าเอาเจอวัดไหนเดี๋ยวมันจะแรงมา แรงกว่าบ้านเรา ถ้าพูดถึงจริงแรงกว่าบ้านเรา เพราะไม่รู้ว่าทื่อทำไรงมงายนี่ ไม่รู้จะทื่อทำไร วันอุโบสถทื่อว่าจะเว้นนำเมาแล้วกินแต่ตามปกติลดลงเล็กน้อย มันก็เลยไม่มีวันอุโบสถ แล้วพวกนี้พูดหมาแล้วชิงพูด จะมาว่าจะท่ามจะศึกษาจะมาท่ามมันจะมาพูดเนี่ยจะมาพูดเองเนี่ยมันจะ มาฟังไม่ใช่ แต่ว่าทำมันถือว่าจะมาขอศึกษานี่ แสดงตัวเป็นผู้รักการศึกษาแต่ที่จริงมันจะมาชิงพูดมาแย้งพูดมาพูดเสื้อเอ๊ะพูดกลามมันหมดเลย แต่จิตใจไม่ได้ฟังหรือไม่รู้เรื่องอะไร เนี่ยการถืออุโบสถเป็นเลวที่สุดของสมัยนี้เป็นแบบนี้ มันไม่เหมือนกับพุทธกาล มันจึงเปลี่ยนแปลงหมด คือไม่ได้รับประโยชน์จากพระธรรมไม่ได้รับประโยชน์จากศาสนาเปลี่ยนแปลงหมด อย่างดีก็เรื่อยแต่พอเป็นพิธีทำพอเป็นพิธีให้ครบๆไปนั่นนี่ดีนะ มีขนาดถึงว่ากินเหล้าเลยอะไรเลย ก็เรียกว่าเป็นถืออุโบสถเหมือนกัน มันถึงวันอุโบสถแล้วอดสาอดกลั้นให้มันเป็นอยู่ให้มันคลายพระพุทธเจ้าคลายพระอรหันต์นะ รู้อยู่แล้วนี่ว่าอะไรบ้างพยายามทำให้คลายที่สุดและจิตใจได้เมื่อนกันในวันนั้น จะฟังอะไรรู้เรื่องดี ทีนี้มันทำพิษไปหมดทำแต่พอว่าทำ พอวันอุโบสถฟังเทศก็เทศพอให้แล้วแล้วสักว่าเทศ มันจะไปโทษใครมันไม่มีโทษใครนะจะโทษตัวเอง เรากันเองนะทำให้ศาสนาเสื่อม รู้ตัวก็มีไม่รู้ตัวก็มี ข้อใครทำให้ศาสนาเสื่อมในบางทีไม่รู้ตัวก็มีบางทีรู้ตัวแกล้งทำก็มี พอศาสนาเสื่อมแล้วมันก็ได้การนะบาปมานรกมกไม้นั่นมา ทำให้คนไม่เป็นคนมนุษย์ไม่เป็นมนุษย์เบียดเบียนกันไม่ มีเหตุเป็นสุด แดกไปเวียนเทียนแค่ว่าพระธาตุนะทีนี้แค่นี้ก็หาเวียนไม่แล้วเว้ย เขาเวียนเสร็จแล้ว เด็กๆมาจะเวียนเทียนกันนี่เวียนพระธาตุ อย่างไรก็จะอยู่นิ่งๆเงียบๆกันแล้วทีนี้ เอาล่ะทีนี้หยุดพักผ่อนทันทีเดี๋ยวจะได้หนังกันไม่ลาวจะได้ทำอะไรกันไม่ลาวมุนนะ พระมุนไปพักผ่อนนะ หนังอยู่ตลอดเวลาไม่ไหว หรือให้ไปใช้นั่งใช้ได้แรงเสียก่อนนะเราต้องทุ่มเราค่อยมาหรือเปล่า จะดี พันนั้นจะดีว่า
มีใครนั่งได้
ฮะ นี่คุณว่าเดี๋ยวใครจะดู
กลัวตรงข้า
นั่นเลยให้เขาดูเลยไปใช่หลงทำเสร็จแล้วขึ้นมานี่
คุณวิทย์
ดีว่าก็ไป
บอก
ซ่อมทุ่มหน่อยขึ้นมานี่
จะดู
ไปไล่กันนึง พอคำนึงใช่เลย แล้วก็มาฟังเทศมาคุยมาได้ยันว่าจะสว่าง
ไม่ทางจ้าไม่ลงนะ
ไม่ลงนะ ใช่นั่งใหญ่นะไอ้นั่งจิตยาวใช่นะ
อะไรพูดอย่างปูหมดเลย
นั่นแหละอันนี้ภูมิเรื่องกระดำใจใช่กันได้สักต้องถุงไว้